มาเตรียมนะคะ สรงสนานกับองค์พระแม่ในช่วงนวราตรีกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เตรียมน้ำปัญจอมฤตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตนมนะคะ น้ำอ้อยนะคะ รวมถึงอาสนะนะคะที่สำหรับให้ท่านแม่สรงนะคะ ไปต่อกันเลย เทน้ำเปล่านะคะในมหาสังนะคะ ลดลงที่พระบาทนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ มือทุกพระเอ่อทุกพระหัตถ์นะคะ มีกี่พระหัตถ์สรงให้หมดเลยค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะก็ส่งที่ปากท่านนะคะอ่านะ เสริมน้ำนะคะ ส่งทุกพระองค์เลยนะคะ อันนี้นะคะ อืม เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะคะ จากนั้นนี่เลยค่ะ โยเกิร์ตนะคะ เป็นการส่งสนานค่อยๆส่งนะคะ เราจะไม่แบบพลีพามหรือโครมนะคะ ที่เรามีเห็นสื่อกันนั่นเองนะคะ เราจะค่อยๆส่งเพื่อเป็นการเขาเรียกอ่อนน้อมถ่อมตนกับท่านนะคะ นอบน้อมกับท่านนั่นเอง นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราก็จะลงขมิ้นนะคะ ขัดถูท่านนะคะ เหมือนเป็นการขัดเกลาจิตใจของเรานะคะ จากอะไรที่มันไม่ดีนะคะ ขัดเกลาซะให้มันใสบริสุทธิ์ รวมถึงนะคะ มันจะเป็นการเพิ่มสมาธิหรือจดจ่อสมาธิกับองค์พระแม่ท่านด้วยนะคะ เมื่อเราส่งน้ำท่านหรือส่งสนานท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำพวงมาลัยนะคะ หรือเสื้อผ้านำถวายท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ จงประประสบความสำเร็จดังสิ่งที่หวังนะคะ โอมศักติศักติโอมค่ะ